ตูเปิดประตู อะไร ไปดีกว่า ไปถ้าเออ ไป ใครอะ ฮะ ไม่ต้องเป็นไรนะ เออ เออ ไอเชี่ย เฮ้ย จะฆ่าเด็กคนนี้ได้ไง หนี ฮะ สตาร์บอส ที่เก่าแล้ว เออ นี่มีแต่หน้าจอตัวเนี้ย ฮะ มอนตี้กอฟฮะ เธอเจ็บเหรอ เดี๋ยวไปหาเพื่อนฉัน ยังไงตรงนั้น เพื่อน ฮะ ระวัง เออ เออ หนีไปก่อน บอกว่าหนีไปก่อน หนีไปก่อน ฮะ เออ เนี่ย เออมอนตี้ อย่าเออ ฮ่าเออ ใครอะ เออ เออ ฮะบอนนี่ เออ ใครทำอ่ะ ฉันก็ไม่รู้